สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ มาพ้อกันวันที่ 19 มิถุนาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ แนวทางที่คุณพ่อคุณแม่ถามหา ค่ะ มาถึงแล้วค่ะเอามาฝากท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมถามว่า พี่สาวหาดใหญ่มาหรือยังแม่วิทย์ยังบ่มาเนาะค่ะสูตรเต็มเนาะค่ะเนาะ มาแต่พี่สาวหาดใหญ่ค่ะ วันที่ 1 กรกฎาคมค่ะ มาถึงแล้วค่ะ มาปุ๊บเอามาว่างปั๊บเลยได้ค่ะ จะบ่รอช้าเลยค่ะ วิ่งบน 0 04 05 06 07 09โอ้เพิ่นให้ศูนย์คือเก่าค่ะ งวดนี้จะพี่สาวหาดใหญ่ค่ะ งวดที่แล้วเด้ค่ะ ค่ะ งวดที่แล้วพี่สาวหาดใหญ่ก็ให้วิ่งบนศูนย์เนาะค่ะเนาะเข้า04ตรงๆเนาะค่ะเนาะค่ะ มี04 05 06 07 08เนาะค่ะเนาะค่ะ งวดที่แล้วคุณพ่อคุณแม่คะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะมื้อนี้ก็นำมาฝากมาแล้วค่ะเพิ่นมา สดๆร้อนๆด่วนๆเลยค่ะ มาวางปุ๊บปั๊บเลยค่ะ ค่ะ แม่วิทย์ก็รอกันเด้อค่ะ เด้อเราจะตามมาที่หลังค่ะก็จะเอาลงให้คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันคือเก่านั่นล่ะค่ะ ค่ะเรือค่ะพี่สาวหาดใหญ่มาถึงแล้วค่ะค่ะ เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชมทั้งหลายนะคะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ ต่อไปจ้า ต่อไปปู่สมชายค่ะ วิ่งบนล่าง 9 กับ 1 จะมี 09 95 13 01 513 501 ปู่สมชายกระตุงกับพี่สาวหาดใหญ่ด้วยเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ก็มี 09 คือกันอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะนี่ ค่ะ โอ้ยันศูนย์ยังอยู่เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ ศูนย์ต้องยังแท้ๆละค่ะ ค่ะ มาหลายแนวทางหลายสำนักเลยค่ะศูนย์นี่ค่ะ ค่ะแต่ค่ะ ปู่สมชายเพิ่นเน้น 01 กับ 95 ค่ะเพิ่นเน้นค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเซียนระยอง โอ้เซียนระยองกับวิ่งบน0กับ9ได้ค่ะ เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาเป็นงวดแรกเซียนระยองค่ะก็มาเปรียบเทียบกันหลายๆแนวทางหลายสำนักเนาะค่ะเนาะก็จะให้50 90 30 52 92เพิ่นเน้น50กับ30ค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ เอาแนวทางมาวางให้คุณพ่อคุณแม่เฮาแล้วมื้อนี้มารัวๆหลายสำนักหลายแนวทางเลยค่ะ มาพร้อมกันมื้อนี้ เลยรีบมาวางคุณพ่อคุณแม่เฮาได้เบิ่งได้ชมกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเลขล็อกจากกทมค่ะเป็นไห้บ่หลายคู่หลายหางเนาะค่ะเนาะค่ะ บนวิ่ง7 7 1 7 9ค่ะ ค่ะ วิ่ง7ค่ะ เลขล็อกจากกทมค่ะ เอาให้คุณพ่อคุณแม่เฮาไปเบิ่งไปไต่ตองกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆสำนักค่ะ ค่ะมา ด่วนๆมารีบๆเร็วๆมาแบบต่องวดเลยเนาะค่ะเนาะก็รีบมาวางให้พ่อคุณแม่เฮาเบิ่งได้ชมกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เลขคนโคราชค่ะมาแล้วค่ะ วิ่งบน9ก็จะมี93 95 96 97เพิ่นเน้น93ค่ะ ค่ะ เอาให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเปรียบเทียบหลายๆสำนักเบิ่งแต่บ่มักเพิ่นจับคู่ให้คุณพ่อคุณแม่ก็ไปจับเองวิ่งเองก็ได้ค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะ คันมักตัวใดก็เน้นตัวนั้นเลยเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะถูกใจกดไลค์ชอบใจกดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะฝากกดติดตามช่องแหน่เด้อท่านผู้ชมทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ปู่ธุดงค์วิ่ง5 5 5 0 5 0 5 5 4 8 1 4 1 8 05ก็ตรงกับพี่สาวหาดใหญ่อยู่เนาะ5005เนาะค่ะค่ะ ศูนย์ตกมาล่ะค่ะศูนย์ต้องย่างงวดนี้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ศูนย์มาหลายแนวทางหลายสำนักเลยค่ะ หลักศูนย์ค่ะมาตรงกันหลายแนวทางหลายสำนักอยู่เนาะค่ะเนาะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาไปพิจารณาเบิ่งค่ะไปเปรียบเทียบเบิ่งค่ะคันบ่มักเพิ่นจับให้เฮาก็ไปจับเองหาใช้เองหรือคุณพ่อคุณแม่มี เลขในใจก็มาจับประกบคู่กันก็ได้ค่ะค่ะ ค่ะบ่เป็นหยังค่ะประกบคู่กันได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ ต่อไปค่ะ เด่นบนล่าง1กับ2 1 5 1 4 1 9 2 5 2 4 2 9ค่ะเพิ่นเน้น14กับ19ค่ะ เพิ่นมาบ่คู่มือเด้อค่ะเนาะ สำนักนี่น่ะค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะเฮาก็ ไปพิจารณาเบิ่งค่ะมารัวๆหลายสำนักเด้อค่ะมื้อนี้เอามาฝากท่านผู้ชมเฮาลงให้เบิ่งพร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ไปไต่ตองเบิ่งไปเปรียบเทียบเบิ่งยังอีกหลายมื้ออยู่ดอกเนาะรัฐบาลไทยจะออกค่ะ ก็มีโอกาสได้เปรียบเทียบได้ ไปเป็นแนวทางแนมๆเบิ่งหลายๆสำนักหลายแนวทางอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ เลขล็อกแม่วิทย์มาก่อนหมู่เลยค่ะงวดนี้ โอ๊ยตรงกับของพี่สาวหาดใหญ่อยู่เด้อค่ะนี่05ค่ะ ค่ะพี่สาวหาดใหญ่เพิ่น มีตัวใดเพิ่นมี0 04 05 06 07 08 09 04 05ตรงกันอยู่เด้อค่ะค่ะ หลักศูนย์ก็จะมี 02 03 04 05 หลักหนึ่งก็มี 16 17 18 19 หลักสองมี 20 23 24 25 เลขล็อกแม่วิทย์งวดนี้ 12 คู่ค่ะเพิ่นปล่อยมากกว่าหมู่เลยค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะ ปล่อยมาปุ๊บวัน Channel ก็มาลงปั๊บให้คุณพ่อคุณแม่เฮาได้เห็นได้เบิ่งกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เลขปู่93วิ่งบนล่าง 2 กับ 5 85 95 52 20 02เพิ่นเน้น52 85จ้ะ เอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ เปรียบเทียบเบิ่งค่ะเป็นมาต่องวดที่เฮาก็มีโอกาสได้เปรียบเทียบหลายๆแนวทางหลายสำนักเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่เฮาต่อไปเลยค่ะ ปู38ค่ะ ปู38ด้วยค่ะ วิ่งบน 7 5 7 2 7 2 28 29 วิ่งล่าง2ด้วยค่ะเพิ่นเน้น28กับ72ค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีมาแล้วค่ะ วิ่งบน 9 กับ 5 91 97 57 51เพิ่นเน้น91 กับ 57ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมเฮาค่ะไปแต่ตองมือพิจารณากันเบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ เอามาวางเป็นแนวทางเป็น ต่องวดเลยค่ะ มาแบบ รัวๆกันเลยค่ะหลายแนวทางหลายสำนักมาวางพร้อมกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ พ่อรองค่ะ พ่อรองวิ่งบนล่าง4กับ7 16 17 97 41เป็นเน้น16กับ17ค่ะ พ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย เอาก็เห็นกันเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะเห็นกันเบิด ทุกแนวทางทุกสำนักแล้วเอามาวางมื้อนี้ค่ะ เอาให้คุณพ่อคุณแม่เฮาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไป เปรียบเทียบเบิ่งเนาะค่ะเนาะมาต่องวดมาเร็วเลยมาปุ๊บลงปั๊บเลยค่ะก็บ่เอาไว้คุณพ่อคุณแม่ให้เบิ่ง จะเอาบ่เอาไว้เลยจะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้เห็นกันไปพิจารณากันเนาะค่ะเนาะ เอาเจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปต่อไป คลิปต่อไป สงสัยจะเป็นเลขวิ่งล่ะค่ะ สงสัยจะเป็นเลขวิ่งมากค่ะ เอาเจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ